นิดนวดหน้าค่ะมารีวิวทำแต่หน้านะคะ น้องยังอายุไม่เยอะนะคะ ยังไม่หมดประจำเดือน นิดสามารถทำแต่หน้าได้ แต่ว่าจะให้ได้ดีเต็มร้อยไม่ได้นะคะ เพราะว่าผิวหน้าไม่อิ่มฟูแล้วก็มีฝ้าเคมี ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับนิดนะคะ นิดต้องเติมบุญทุกวันเพื่อการ ปั้นแต่งใบหน้าของคุณลูกค้าแต่ละท่านให้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกเคสค่ะ ก่อนทำนิดก็ขออนุญาตน้องถ่ายไว้ที่เปรียบเทียบก่อนนะคะ แล้วเรามายกกล้ามเนื้อหน้ากันค่ะนะคะ ยกสาม step ด้วยกันคือเก้าครั้งค่ะนะคะ ยกเก็บรอยรอยยับรอยย่นบนใบหน้า แล้วก็มาอบสมุนไพรค่ะ ยี่สิบนาทีค่ะนะคะ พออบได้ที่แล้วไขมันพร้อมที่จะให้นิดปั้นแล้วนะคะ เพราะว่านิดเป็นช่างปั้นไขมันเนาะ พอไขมันได้ที่แล้วนี่ก็มาปั้นค่ะ ปั้นแต่งส่วนไหนที่มันเกิน ส่วนไหนที่มันไม่มีไขมัน แล้วก็เอามาจัดเรียงลำดับให้มันใหม่นะคะ เพื่อให้มันเข้ารูป แล้วมาล็อกทิ้งไว้ค่ะ พอเรานวดได้ที่นะคะ ไขมันเข้ารูปเรามาล็อกทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีค่ะ ผลพลอยได้ของการล็อกนะคะเซลล์ที่เสื่อมสภาพตามร่องอะค่ะลำร่องแก้มร่องน้ำหมากอะค่ะ แล้วร่องจมูกอะค่ะ เราต้องเก็บออกให้หมด แล้วก็มาปั่นไข่ขาว น้ำผึ้งนมสดที่แช่เป็นน้ำแข็งนะคะ ปิดรูขุมขนแล้วก็ช่วยกระชับไขมันด้วยค่ะ หลังจากที่เรา นวดแล้วล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องใช้ความเย็นค่ะ นี่คือขั้นตอนความเย็น ใช้แตงกวาแช่เย็นมาร์กทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะนะคะ พอเสร็จจากแตงกวาเสร็จเรียบร้อยนี่จะใช้เจลแก้ไขของเราเนี่ยค่ะ แช่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็มาปั่น ปั่นเก็บรายละเอียดของไขมันรอบ หน้านะคะ คอเหนียงค่ะ ไขมันส่วนไหนที่ยังไม่เข้าที่ น้ำแข็งความเย็นจะช่วยได้นะคะ ถ้าเราปั่นยังไม่เข้าที่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตบวิตามินค่ะ คุณลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าก่อนทำหลังทำการที่ยังไม่ได้ทำก็คือวิตามินน้องที่หน้าไม่ค่อยมีค่ะนะคะ ก็ต้องเติมเต็มวิตามินด้วยด้วยการตบเข้าผิวนี่แหละค่ะ การตบมันไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ ถ้ารู้เรารู้การการตบจังเป็นจังหวะอะค่ะ คุณทาครีมหรือว่าคุณอ่ะล้างหน้ามาใหม่ๆก็ตบกระชับนะคะ ตบกระชับเพื่อให้ผิวหน้ามันอิ่มฟู เพื่อให้ผิวหน้ามันกระตุ้นผิวหน้าให้ใสค่ะ ก่อนทำหลังทำลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าหน้าน้องไม่ค่อยได้รูป พอจัดแต่งใหม่ก็ดูดีขึ้นเยอะขอบคุณน้องมากค่ะ ที่ไว้วางใจพี่นิด